วันนี้ผู้พากย์ก็จะมีนี่แหละครับพี่เอวัชรินทร์จตุชัยครับกับพี่แจ๊บ อ่า ตีรัตน์สุทธบุตรใช่ไหมพี่
ใช่
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เล่นทีมไฮเทคนะครับ มีใครบ้างครับพี่เอช่วยยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็ซิฟโทมัสเอ่
อ่า
อบอยคานู
อ่า
จะสัมภาษณ์ใครก็ได้หมดเดี๋ยวเราจัดการให้
โอเคครับ แล้วก็คนพิเศษสุดเลยครับ
เออ น้องกุ๊ก
ใคร
น้องกุ๊ก
น้องกู <laughs> ที่มานี่ไม่ใช่เพราะนักบาสนะครับ
ออนวิสาชูไผ่งาม
เพราะคนนี้แหละ
ขอน้องกุ๊กเลยเฮีย อย่านะทอมคนนี้
วันนี้อากาศค่อนข้างแจ่มใสครับ
เฮียจะมาเลยโคตรร้อนเลย
นี่ไงพี่ไม่มีฝนไม่มีอะไรครับแจ่มใสเลยเนี่ย
ร้อนชิบหาย เจ็ดแม่
แบบนี้ฝรั่งชอบพี่
กูไม่ชอบ
Sunshine Day ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันครับ
เฮียทางนี้วิ่งได้หรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยนะ
เอา มีสวนเล่นก็อยู่พี่ วันนี้ฮะ นี่ครับเป็นคุณลุงมานั่งรอดูบาสนะครับ มาตั้งแต่สิบโมง
สัตว์คนงานก่อสร้าง
เขาจะเป็นแฟนบาสก็ได้นะพี่
ร้อน
โอ้โห แข่งบาสกลางแดดครับท่านผู้ชม วอนถึงผู้ใหญ่นะบอกว่าแข่งบาสอยากมีร่ม <laughs> ทำไมต้องให้มาแข่งกลางแดดด้วย
ใช่หนูว่าต้องมานั่งกินอะไรกันน่าจะจัดแบบเป็นจุดๆแบบให้อะไรอย่างเงี้ย
จุดๆยังไงครับ แบบว่า
มี
อ๋อ
เต็นท์
อืมอย่างนั้นมีเต็นท์กลางให้หน่อยเนาะ เดี๋ยว น้องรู้จักเพจ เอ็น บี เอ Time ไหม
เอ็น บี เอ Time
ไม่รู้จัก แสดงว่าเพจเรายังไม่ดังพอ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ เป็นการแข่งขันของชูดอิดนะครับ ถ้าใครรู้จักก็จะเป็น ชูดอิดแมกกาซีนของพี่อะไรสักอย่างผมก็จำชื่อไม่ได้ นี่เป็นการแข่งขันของ ประเภททีมหญิงนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เป็น โต๊ะ Official ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในโรงยิมนะครับ นำโดยพี่เอ นี่ก็เป็นรายการ Navigator อ้าว นี่ครับ เจอแล้วครับคนแรก พี่บอยครับ โอ้โห มาคำแรก พี่สวัสดีครับ
ใช่ ชอบกินเหล้า
ชอบกินเหล้า
โจ
อ่านอ่านอยู่พี่อ่านอยู่
ปกติผมไม่ดื่ม
อ๋อ เป็นคนรักครอบครัว
ครับครับผมไม่ดื่มเลยเพราะว่า แบบโดนคะยั้นคะยอขนาดไหนผมก็ไม่ดื่มเพราะว่า รักษาสุขภาพ
อ๋อ นี่นะครับถึงได้ มาแล้วครับ โอ้โห ในสนามเปิดแอร์ครับ แตกต่างจากข้างนอกอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นในส่วนของ ตัวผู้บรรยายครับ นี่ทีมไต้หวันครับวอร์มกันอยู่ โอ้สังเกตครับจะมีแต่คนหน้าตาดีๆครับ แพ้แค่แอดมินไปคนเดียวครับ มาจาก เอ็น บี เอ Time ครับ พี่เดี๋ยวพอจะรู้จักไหมครับ
ครับครับรู้จักครับ
<laughs> รู้จักจริงไหมพี่ อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับนักบาสทีมชาติครับ พี่คานูครับ
สวัสดีครับ
นะครับ อ่า
เริ่มเริ่มเริ่มจากการเล่นบาสเลยเกมเกมแรก เกมแรกที่ผมลงไปแข่งเป็นงานแข่งของกีฬาโรงเรียน
ครับ
แล้วก็ มีเพื่อนทีมตรงข้ามเขาเห็นว่าหน้าตาเหมือนเขาเลยเรียกมา แล้วก็คนก็เรียกกันต่อๆกันมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยครับ
คานูนี่เป็นนักฟุตบอลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นมังโก้คานูครับเขาบอกว่าหน้าตาเหมือนมากผมก็ไม่รู้หรอกเหมือนตรงไหนแต่เขาบอกเหมือน
<laughs> อ๋อครับ แล้วก็
ใครเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผมเหรอ
ครับ
ตอนต้องต้องเล่าไปถึงเริ่มแรกเลยว่า ตอนที่ผมเล่นบาสแรกๆเนี่ยผมตอนนั้นสแลมดังเข้ามาถ่ายในเข้ามาฉายในประเทศไทยแรกๆเออคือการ์ตูนสแลมดังนะผมเห็นซากุระงิเขาเล่น
ครับ ครับ
แล้วก็เขาเริ่มจากคนที่ไม่เป็นเลย
ครับ
เขาเริ่มจากคนที่ไม่เป็นเลย แล้วก็ค่อยๆเก่งค่อยๆเก่งไปเรื่อยๆเพราะว่าการฝึกฝน
ครับผม
ผมก็เลยให้เขาเป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่ตอนนั้นมา แล้วผมก็เริ่มฝึกเล่นบาสมาเรื่อยๆครับ
ครับผม
นี่ให้ผมชอบมากที่สุดนะ เดี๋ยวขอนึกแป๊บนึง
<laughs>
ชอบเหรอ
ครับ
ในในยุคนี้ไม่มีใครเป็นพิเศษอ่ะไม่มีใครเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าถามว่าในยุคนี้ชอบใครมากที่สุดก็คือเจมส์ฮาร์เดน
อืม อ๋อครับ
เพราะว่าเขาสามารถทำได้แทบทุกอย่าง
ครับ
ทั้งยิงทั้งข้ามทั้งส่ง แต่ว่าถ้าแบบชอบจริงๆ สมัยก่อนเลยคือไมเคิลจอร์แดน สำหรับการติดทีมชาติไม่มีเงินเดือนให้ครับ ทางทางสมาคมไม่มีเงินเดือนให้ ทางกกทไม่มีให้ แต่ว่า เราจะมีเป็นเบี้ยเลี้ยงซ้อมครับเบี้ยเลี้ยงซ้อมเราจะได้หกร้อยบาท
อืมครับ
หกร้อยบาทในการซ้อมหนึ่งครั้งหนึ่งวันวันละนะ ต้องบอกงี้วันวันละหกร้อยบาท
อ๋อวันละนะฮะ
แต่ว่ามีการ
ฮะ
มีการจัดการให้เราได้มากขึ้นก็คือไปขอสปอนเซอร์มาไปขออะไรอย่างนี้มา แต่มันเป็นเบี้ยเลี้ยงทั้งหมดแต่ไม่มีเงินเดือนครับ
อืม อืม ครับ
เป็นสเปอร์ครับเสียใจนิดหน่อยวันนี้ตกรอบไปวันนี้แพ้ไปลูก
สเปอร์ เหมือนผมเลยพี่
โดนคิดบอลลูกสุดท้ายไปแย่เหมือนกันแต่ผมเชียร์สเปอร์ผมเชียร์สเปอร์เพราะว่าเขาเล่นกันเป็นทีมครับมีมีระบบทีมที่ดีมากเซตบอลสวิงบอลเยอะมากครับ
อืม ครับ
เล่นไม่หวงบอล
อ่ะฮะ
ครับช่วยติดตามเชียร์เข้ามาเป็นกำลังใจมากๆเพื่อที่จะสร้าง เพื่อที่จะสร้างโครงข่ายบาสให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามามากๆแล้วก็มันจะมีการแข่งขันแล้วก็ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับก็คือก่อนอื่นเราต้องมีคนดูก่อนถ้าไม่มีคนดูเนี่ยสปอนเซอร์มันจะไม่เข้ามาเลยเออก็เลยต้องก็เลยต้องวันวานอยากให้คนที่พอจะมาดูได้หรือว่าชอบในกีฬาบาสเข้ามาดูให้มากให้มากที่สุดก่อนครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้ รายการมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมครับ
ครับ
ก็คือไม่อยากให้แบบโอเคว่ามีถ่ายทอดสดแต่ผมว่าเกมในสนามอ่ะมันกว่าเยอะเพราะว่าบางทีอ่ะผมก็ชอบดูในสนามอย่างเช่นเนี่ยผมแข่งเสร็จผมก็นั่งดูผมก็นั่งดูผมอยากรู้ว่าเขาเล่นเป็นอะไรยังไง
ครับ
มันก็มันมันจะได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งมันจะสนุกมากกว่าครับ
ครับผมไงก็วันนี้ขอขอบคุณพี่คานุมากครับอ่ะ เอาเลยครับวันนี้อยู่กับพี่สุภเดฟครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้ลงแข่งนะฮะ
ครับไม่ได้ลงครับวันนี้
ซึ่งวันนี้จะเป็นรายการ เอ็น บี เอ Hoops Talk นะครับเราจะมาขอสอบถามนะครับนักบาสทีมชาติไทยจากแฟนๆทางบ้านครับ
เอ่อถ้าเป็นทีมชาติก็เบี้ยเลี้ยงซ้อมวันละหกร้อยครับ
ครับ
ก็ถ้าเงินโบนัสอะไรก็แล้วแต่ผลงานของทีมครับในแต่ละทัวร์นาเมนต์ครับผม
อืมครับ แล้วก็
ผมเป็นแฟนคาเมโลแอนโทนีอะครับ ชอบมากครับ
อ่ะฮะ
แต่ว่าพักหลังก็ผิดหวังครับ เจ็บบ้างไม่ลงบ้างแต่ก็ชอบแอนโทนีครับ
ครับ
ก็เล่นบาสแถวบ้านครับผม ไปขอเขาเล่นครับ
<laughs> ไปขอเขาเล่นเนี่ยนะครับพี่
ดู เอ็น บี เอ แล้วก็ไปขอเขาเล่นแถวบ้านครับผม ณตอนนี้ครับเคอรี่ครับ Splash Brother เชียร์ Golden State ครับผมเพย์ออฟปีนี้ครับผม
อ่าฮะ เชียร์โกลเด้นสเตทแล้วฟุตบอลล่ะครับ
แมนยูครับ
<laughs> แต่ว่าผลเป็นยังไงครับแมนยู
แย่ครับช่วงนี้แย่ครับมีแต่เสียครับ
<laughs>
ก็ส่วนมากก็ตอนนี้คือซ้อมตอนเย็นนะครับ
ครับ
ซ้อมตอนเย็นอย่างเดียวครับผม แต่ถ้ามีเก็บตัวก็คือซ้อมช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับผม
อ่าฮะ ครับผมและนี้ขอขอบคุณพี่เดฟมากครับ
ครับผม
ครับผมครับ
ครับ
เอาเลยครับ
ผมนายปฏิภาณกล้าหาญครับ ชื่อเล่นชื่อปาล์มครับ
ครับ
คลีฟแลนด์ครับผม
คลิฟแลนด์ คลิฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยนะครับอ๋อแล้วไอดอลของปาล์มเนี่ยใครครับ
ใช่ครับ วินส์คาร์เตอร์ครับผม
วินส์คาร์เตอร์ จุดเริ่มต้นในการมาเล่นบาสเกตบอลเนี่ยเริ่มได้ยังไงครับ
ตอนเด็กๆที่บ้านใกล้กับสนามบาสครับ แล้ว
ครับ
ตอนนั้นไม่มีเอ่อกีฬาอื่นเลยครับ
อ๋อไม่มีอะไรเล่นก็เลย
ใช่ครับ แม่ก็เลยบอกให้ไปเล่นกีฬาบาสครับ ก็เลย
อ๋อครับ คำถามสุดท้ายครับเบี้ยเลี้ยงในการแข่งขันแต่ละครั้งหรือว่าการซ้อมได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
บอกได้ไหมพี่
<laughs>
เอาเป็นว่าอยู่แล้วสบายอ่ะอยู่แล้วสบาย
เอาว่าบอกไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะครับ
บอกไม่ได้นะครับ <laughs> ครับผมยังไงขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุภวิทย์ สุขันทินครับ
อ่าตอนนี้
ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับผม
ครับ เล่นให้กับทีมอะไรครับ แล้วก็ตำแหน่งอะไร
เล่นให้สโมสรไฮเทคครับตำแหน่ง point guard ครับอาจารย์
อืม
ครับผม
ฉายาเจมส์จีนี่มายังไงครับ
เจมส์จินี่ก็ <laughs> เรียกเรียกตามชื่อดาราครับผม
<laughs> นักบาสเกตบอลใน เอ็น บี เอ ที่เป็นขวัญใจครับใครครับ
ชอบริกกี้รูบิโอครับผม
อืม แล้วก็ทีมบาสที่เชียร์อยู่ครับ
ตอนนี้แล้วถ้าล่าสุดก็ Golden State ครับ
Golden State สตีเฟนเคอรีนะฮะ
ครับทอมสันครับ
<laughs> ทอมสันฮะ แล้วก็จุดเริ่มต้นของการเล่นบาสเกตบอลครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยเล่นบอลก่อนแล้วคือทางญาติๆกันเนี่ยเขาเล่นบาสหมดเลยผมก็เลยเปลี่ยนย้ายตามมาครับผม
อืมมาเล่นในช่วงอายุตอนเท่าไหร่ครับ พอจะจำได้ไหมฮะ
ประมาณมหนึ่ง
มหนึ่งนะครับอืม
ครับผม
แล้ว แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบาสไทยไหมฮะ
ก็อยากให้มาช่วยเชียร์กันเยอะๆครับเพราะว่าตอนนี้บาสเรากำลังกำลังบูมครับ
นะฮะ
ก็อยากให้แบบอยากให้มันเหมือนฟุตบอลให้เหมือนวอลเลย์พวกนี้ครับอยากได้บรรยากาศที่แบบคนเชียร์
อ่าครับ
เยอะๆนักกีฬาจะได้แบบมีกำลังใจในการเล่นครับผม
ครับ ขอบคุณครับ